เป้าหมายในการรักษาพยาบาล มุ่งเน้นที่การรักษาโรคให้หาย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ความสำคัญทั้งหมดของการรักษานะคะ ความปลอดภัยในการรักษาพยาบาลก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะความปลอดภัยในการใช้ยาค่ะ ซึ่งความปลอดภัยในการใช้ยาเนี่ยเราจะมีหลัก 5R ได้แก่ ถูกคน ถูกยา ถูกขนาด ถูกเวลา และถูกวิธีค่ะ ซึ่งหลัก 5R นี้นะคะ จะต้องได้รับความร่วมมือในการปฏิบัติอย่างดียิ่ง จากทีมวิชาชีพที่เกี่ยวข้องได้แก่ แพทย์ เภสัชกร พยาบาล และที่สำคัญที่สุดก็คือตัวผู้ป่วยเองค่ะ ที่จะต้องให้ความร่วมมือในการใช้ยาที่ถูกต้องด้วย แต่ละส่วนมีบทบาทหน้าที่เขาปฏิบัติกันอย่างไร เราไปตามดูกันเลยค่ะ
หมอสั่งยาให้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ในฐานะของแพทย์ ผู้เป็นผู้เริ่มต้นกระบวนการสั่งใช้ยา แพทย์ผู้สั่งใช้ยาจำเป็นต้องยึดหลักสำคัญ 5R ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ต้องตรวจสอบชื่อนามสกุลและอายุของผู้ป่วย โดยถามจากประวัติหรือเอกสาร เพื่อสั่งยาได้ถูกคน ข้อ 2 ต้องถามโรค อาการ ยาเดิม และประวัติการแพ้ยาของผู้ป่วย เพื่อพิจารณาสั่งยาที่เหมาะสม นั่นคือถูกยา ข้อ 3 พิจารณาการใช้ยาให้ถูกขนาด ถูกเวลา และถูกวิธี การให้ยาให้เหมาะสมของผู้ป่วย นั่นก็คือจะถูกขนาด ถูกเวลา และถูกวิธีค่ะ แพทย์เป็นผู้เริ่มต้นกระบวนการใช้ยา ถ้าเราเริ่มต้นได้อย่างถูกต้อง กระบวนการใช้ยาอื่นๆ ก็จะผิดพลาดน้อยลงค่ะ
สำหรับเภสัชกรเมื่อได้รับคำสั่งการใช้ยาจากแพทย์จะมีการจัดและจ่ายยาให้แก่ผู้ป่วย โดยใช้หลัก 5R เช่นกันค่ะ โดยเริ่มแรกพิจารณาคำสั่งการใช้ยาจากแพทย์ โดยมีหลักการดังนี้ 1. ดูชื่อนามสกุลอายุของผู้ป่วย เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ป่วยนั้นถูกคน 2. ดูชื่อยา ขนาด เวลา และวิธีการใช้ยาเพื่อให้เหมาะสมกับโรค อาการ ลักษณะของผู้ป่วย น้ำหนัก และประวัติการแพ้ยาของผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยนั้นได้รับยาถูกชนิด ถูกขนาด ถูกเวลา และถูกวิธี 3. หลังจากนั้นก็จะมีการจัดยา โดยในชั้นวางยาถ้าเกิดว่ายาที่มีชื่อพ้องมองคล้ายหรือว่า look alike sound alike จะมีการจัดยาในตำแหน่งที่ต่างกัน ห่างกัน แล้วก็รวมถึงมีการทำตัวหนังสือให้เห็นถึงความแตกต่าง เช่นยาแอมโลดิปีนที่เป็นยาลดความดันโลหิต ในโรงพยาบาลนี้จะมี 2 ความแรงคือ 5 และ 10 มิลลิกรัม ในชั้นวางยาจะวางในตำแหน่งที่ห่างกัน รวมถึงทำตัวหนังสือให้เห็นถึงความแตกต่าง เพื่อป้องกันการจัดยาที่ผิดความแรงหรือว่าผิดชนิดค่ะ 4. หลังจากที่ได้มีการจัดวางยาในตำแหน่งที่ต่างกัน เมื่อมีการจัดยาก็จะแยกจัดยาให้กับผู้ป่วยในแต่ละรายที่แยกตะกร้าแตกต่างกันไป เพื่อป้องกันการจัดยาที่ผิดคนค่ะ หลังจากที่จัดยาให้กับผู้ป่วยเสร็จนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบซ้ำในเรื่องของชื่อ นามสกุล ชื่อยา ขนาด เวลา และวิธีการใช้ยา เพื่อให้ผู้ป่วยนั้นได้รับยาถูกคน ถูกขนาด ถูกเวลา ถูกวิธี และถูกชนิดค่ะ และหลังจากนั้นเภสัชกรที่จ่ายยานะคะ ก็จะถามชื่อนามสกุล และประวัติแพ้ยาของผู้ป่วย รวมถึงอธิบายวิธีการใช้ยาให้กับผู้ป่วยทุกครั้ง เพื่อให้ผู้ป่วยนั้นได้รับยาถูกต้องค่ะ วันนี้คนไข้ได้ยาแค่ตัวเดียวนะคะ เป็นยาแก้ปวดอักเสบกล้ามเนื้อกิน 1 เม็ดหลังอาหารทันทีเช้าและเย็น ถ้าเกิดว่าไม่ปวดเจ็บก็หยุดกินได้ แล้วก็ให้กินอะไรรองท้องก่อนที่จะกินยานี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ จะเห็นได้ว่าเภสัชกรเป็นคนสำคัญในกระบวนการจัดและจ่ายยาที่มีการใช้หลัก 5R อย่างเข้มแข็ง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเกิดความเสี่ยงในระหว่างการใช้ยา รวมถึงเภสัชกรนั้นพร้อมที่จะให้คำแนะนำในการใช้ยาแก่ผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยนั้นได้รับยาถูกต้องและปลอดภัยค่ะ
พยาบาลมีบทบาทสำคัญในขั้นตอนการบริหารยาให้กับผู้ป่วย จึงมีการใช้หลัก 5R ในการบริหารยาดังนี้ค่ะ เริ่มจากการอ่านคำสั่งใช้ยาและทบทวนคำสั่งยาให้เข้าใจนะคะ ข้อ 1 นะคะ เมื่อได้รับยาจากห้องยานำยามาตรวจสอบกับคำสั่งการใช้ยาของแพทย์นะคะ ทั้งชื่อนามสกุล HN ชื่อยาขนาดยา เวลาให้ยาและวิธีการให้ยานะคะ ถ้าเกิดความผิดพลาดต้องรีบแก้ไขทันที เช่น เมื่อพบว่าแพทย์สั่งยากินครั้งละ 1 เม็ดวันละ 1 ครั้ง แต่ฉลากยานั้นระบุนะคะ เป็นกินครั้งละ 2 เม็ด นั่นคือการจ่ายยาผิดขนาดต้องแจ้งให้เภสัชกรทราบ และแก้ไขทันทีค่ะ อย่างนี้ยังเป็นความเสี่ยงนะคะ ซึ่งอยู่ในระดับ B ค่ะ เพราะยังไม่มีการให้ยากับผู้ป่วยค่ะ ข้อ 2 นะคะ ในการจัดเตรียมยาให้ใช้หลัก 5R อีกซ้ำอีกครั้งค่ะ ตรวจสอบกับใบบันทึกการให้ยาหรือ medication record นะคะ 3. ก่อนจ่ายยาให้กับผู้ป่วยต้องตรวจสอบชื่อนามสกุลอายุของผู้ป่วยอีกครั้ง และให้คำแนะนำในการสังเกตอาการหรือข้อปฏิบัติในยาสำคัญบางชนิด 4. นะคะสำหรับยาความเสี่ยงสูงต้องมีการตรวจสอบซ้ำในขั้นตอนการจัดเตรียมยา เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการบริหารยานะคะ 5. เมื่อบริหารยาให้กับผู้ป่วยเรียบร้อย ต้องบันทึกเวลาที่ใช้ยาแบบเรียลไทม์นะคะ และอาการแสดงหลังการให้ยาที่สำคัญด้วยนะคะ พยาบาลค่ะ เป็นทีมวิชาชีพลำดับสุดท้ายที่จะเป็นผู้บริหารยาให้กับผู้ป่วยนะคะ จึงมีความสำคัญมากในการใช้หลัก 5R ในการบริหารยานะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการให้ยาค่ะ
ผู้ป่วยค่ะ เป็นบุคคลสุดท้ายของกระบวนการใช้ยา และเป็นบุคคลสำคัญที่จะทำให้กระบวนการใช้ยาถูกต้องสมบูรณ์นะคะ อันดับแรกเลยที่ผู้ป่วยควรจะต้องให้ความร่วมมือคือ 1 ต้องแจ้งชื่อสกุลของตัวเองนะคะ พร้อมอายุให้แพทย์เภสัชกรและพยาบาลทราบเพื่อป้องกันการบริหารยาผิดคนนะคะ อันดับต่อมาค่ะ เมื่อได้รับซองยาแบบนี้นะคะ ควรจะต้องตรวจสอบชื่อนามสกุลว่าใช่ของเราหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะ อ่านทำความเข้าใจชื่อยาวิธีการใช้ ถ้าเราไม่เข้าใจต้องสอบถามพยาบาลหรือเภสัชกร ถึงวิธีการใช้จนแน่ใจนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราจะต้องบอกประวัติการแพ้ยานะคะ การใช้อาหารเสริมหรือยาบำรุงบางอย่าง โดยเฉพาะยาสมุนไพรเพื่อให้แพทย์ทราบ ลดอาการที่จะเกิดปฏิกิริยากันของยาที่เรียกว่ายาตีกันค่ะ
นี่เธอเมื่อวานน่ะฉันเป็นหวัดอ่ะฉันไปหาหมอมาไม่โอเคเลยอ่ะหมอให้ยาแก้ปวดลดไข้ยาละลายเสมหะ แล้วก็ ขอยาแล้วหวัดฉันจะหายไหมเนี่ยขอยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อหมอก็ไม่ให้อ่ะ
เฮ้ยเหมือนกันเลยของฉันก็ท้องเสียไปหาหมอนะถ่ายตั้งหลายครั้งปวดท้องมากด้วย หมอก็ให้แต่ยาแก้ปวดท้องมาแล้วก็ผงเกลือแร่เนี่ยรอตั้งนานเสียเวลามากเลยอะ
อย่างนี้ไม่ไหวเลยจริงๆภาษีก็เสียได้ยามาแค่เนี้ย
โอ้นั่นสิอุ๊ยเลดี้ตาลมานี่เร็วมานี่เร็ว คนสวยมานู่นแล้วเดี๋ยวนางเป็นเภสัชเดี๋ยวถามนางซะหน่อยดีกว่า
เหนื่อยไหมเนี่ยวันนี้
ว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้เหนื่อยมากเลย
ไอเนี่ยนั่งก่อนนั่งก่อนเพื่อนเพื่อนสาว
เป็นไงเมาท์มอยอะไรกันอยู่
เราอ่ะกำลังบ่นว่าไปโรงพยาบาลอ่ะได้ยาอะไรมาก็ไม่รู้ทั้งท้องเสียทั้งเป็นหวัดได้แต่ยารักษาตามอาการแล้วจะหายไหมเนี่ย
ถ้าอาการท้องเสียหรือว่าอาการเป็นหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้คุณหมอเขาไม่จ่ายยาฆ่าเชื้อแล้วนะเพราะว่ายาฆ่าเชื้อเนี่ยเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งอาการหวัดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการติดเชื้อของเชื้อไวรัสซึ่งเป็นคนละเชื้อกันการให้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเป็นคนละเชื้อกันนะคะส่วนอาการท้องเสียส่วนใหญ่ก็เกิดจากไอตัว toxin หรือว่าสารจากเชื้อแบคทีเรียค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะหายได้เอง แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเป็นการรักษาตามอาการ
แล้วถ้ากินยาแก้เชื้อแล้วเราจะเป็นอะไรไหมเนี่ยอยากไปซื้อยาฆ่าเชื้อทาน
ก็อาจจะมีโอกาสดื้อยาเพิ่มมากขึ้น
เอง อืม
การกินยาฆ่าเชื้อแบบไม่เหมาะสมก็อาจจะเกิดการดื้อยาเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้การติดเชื้อครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะต้องใช้ยาที่แรงขึ้นหรือว่าแพงขึ้น
อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะมีการ ติดเชื้อดื้อยาที่รุนแรงและไม่สามารถรักษาหายได้ อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องซื้อยากินเองเนี่ยจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นคนไข้สูงอายุ คนไข้หญิงมีครรภ์หรือว่าเด็กเล็ก หรือคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคตับหรือว่าโรคไตเนี่ยจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอ๋อแล้วก็เดี๋ยวนี้นะเราสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับยาได้แล้วโดยดูบนฉลากยา
อันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ มันจะมี QR code อยู่
ใช่ไหม
การดูข้อมูลก็คือเราก็จะต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน
อืม
RDU รู้เรื่องยา หลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชันแล้วเราก็มาสแกน
อืม
QR code บนฉลากยาเนี่ยเราก็จะสามารถอ่านข้อมูลได้เองแล้ว
อืม อืมเดี๋ยวนี้สะดวกขึ้นเนาะ อืม
แล้วถ้าเราใช้ยาหลายๆตัวพร้อมกันอ่ะเราจะหายเร็วขึ้นไหมอ่ะหรือว่าแบบมีผลอะไรกับเราไหม
ถ้าเราใช้ยาหลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กันเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสทำให้เกิดการ ยาตีกันได้ ยาบางตัวตีกันแล้วอาจจะทำให้เกิด เสริมฤทธิ์แล้วก็ทำให้เกิดเป็นพิษได้ ยกตัวอย่างเช่นตัวไอบูโพรเฟนซึ่งเป็นยาแก้ปวดลดอาการอักเสบเนี่ยก็ไม่ควรใช้ร่วมกับยาตัวนาพร็อกเซนเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นยากลุ่มเดียวกัน มันก็เกิดการซ้ำซ้อนได้ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการ ภาวะเลือดออกได้เพราะว่าเป็นยา NSAID 2ตัวคู่กัน ส่วนอาหารเสริมสมุนไพรถ้ามีการใช้เป็นประจำเนี่ยอาจจะต้องแจ้งแพทย์ให้ทราบด้วยเพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสเกิด Herb Drug Interaction ได้นะ เพราะฉะนั้นจะต้องแจ้งแพทย์ให้ทราบค่ะ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นก็คือการใช้ยาอย่างถูกต้องเหมาะสม หรือที่เรียกว่า rational drug use ซึ่งก็คือการคำนึงถึงข้อบ่งใช้ประสิทธิภาพ แล้วก็ราคาแล้วก็ความเสี่ยงของผู้ป่วยร่วมด้วย
อืมโอ้ยเที่ยงแล้วว่าเราไปกินข้าวกันดีกว่าไป ความรู้ฉันท่วมหัวแล้วฉันไม่ไหวแล้วไปเถอะหิวมากเลย
นี่ตาลให้ความรู้ดีมากเลยอะ
สวัสดีค่ะน้องปูนหอมวันนี้พี่จะมาสอนเรื่องการให้เลือดกับคนไข้นะคะ
ค่ะ
ค่ะในการให้เลือดคนไข้นะคะ มีขั้นตอนที่เราจะต้องปฏิบัติอย่าง คือทุกครั้งที่เราให้เลือดเราจะต้องปฏิบัติแบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันการให้เลือดผิดพลาดนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราจะต้องตรวจสอบชื่อ
อืม
นามสกุลแล้วก็อายุของคนไข้แล้วก็อาจจะเพิ่ม HN นะคะเพราะบางทีการ HN คนไข้อาจจะจำไม่ได้เราก็ อาจจะถามแต่ถ้าคนไข้ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการให้เลือดนะคะถ้าเราเจาะเลือดของคนไข้ผิดคนมันก็จะทำให้เลือดผิดคนได้นะคะ
อืมค่ะพี่เดือนคะแล้วตอนที่เราจะไปให้เลือดผู้ป่วยอะค่ะเราต้องให้ผู้ป่วยเซ็นใบยินยอมในการให้เลือดทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยที่ถามนะคะเพราะว่าให้ผู้ป่วยรับทราบข้อมูลแล้วก็ และเข้าใจความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนไข้ในการให้เลือด ถึงแม้ว่าการให้เลือดเนี่ยความเสี่ยงมันจะเกิดขึ้นได้น้อยก็ตาม แต่มันก็เป็นการยืนยันว่าเราได้ให้ข้อมูล แล้วก็รับทราบความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับคนไข้ค่ะ
อืมค่ะ
2 ในการเจาะเลือดนะคะ กรณีผู้ป่วยไม่มีประวัติการให้เลือดมาก่อน เราจะต้องเจาะเลือดใส่ทิ้วหรือว่า capillary อันนี้นะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบหมู่เลือด ห้ามเจาะเลือดล่วงหน้าไว้โดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นการยืนยันว่ายืนยันหมู่เลือดค่ะ
อืมค่ะพี่เดือนคะแล้วถ้าหนูเจาะ capillary ไปพร้อมกับการจองเลือดผู้ป่วยทีเดียวเลยได้ไหมคะผู้ป่วยจะได้ไม่เจ็บหลายรอบ
อันนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะ น้องปูนหอม เพราะว่ามันถ้าเราเจาะไว้ มันจะไม่ได้เป็นการยืนยันว่าเลือดที่เราเจาะถูกต้องถูกคนหรือเปล่าค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเจาะใหม่เพื่อเป็นการยืนยันว่าเลือดที่เราเจาะมันถูกคนหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
น้องปูนทราบไหมคะว่า4แห่ง9อย่างที่น้องปูนจะต้องตรวจสอบมีอะไรบ้างคะ
ทราบค่ะ4แห่ง9อย่างนะคะ4แห่งนะคะก็คือการตรวจสอบเอกสาร4อย่างค่ะคุณแม่ได้แก่1คำสั่งการให้เลือดนะคะ2ใบแสดงการให้เลือด3ป้ายคล้องถุงเลือดและ4ป้ายติดบนถุงเลือดค่ะส่วน9อย่างนะคะก็คือการตรวจสอบรายละเอียด9อย่างค่ะ1ชื่อสกุล HN ผู้ป่วยนะคะ2นะคะหมู่เลือดปริมาณเลือดวันหมดอายุของเลือด3 RH Group นะคะแล้วก็ Unit Number นะคะและสภาพความสมบูรณ์ของถุงเลือดค่ะ
เยี่ยมมากเลยน้องปูนพอขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะให้เลือดเราก็ต้องถามชื่อนามสกุลอายุของผู้ป่วยอีกรอบ แล้วก็ถามหมู่เลือดของคนไข้อีกรอบนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันความถูกต้อง เป็นยังไงบ้างวันนี้ที่พี่สอน
เข้าใจดีมากๆเลยค่ะไม่ยากค่ะหนูจะนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องครบทุกขั้นตอนเลยนะคะคุณแม่เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับเลือดอย่างปลอดภัยค่ะ
ยากไหม ค่ะ ทีนี้เวลาเราไปให้เลือดเราก็อย่าลืมขั้นตอนที่พี่สอนในวันนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าเราให้เลือดผิดคนเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายแล้วก็เกิดความเสี่ยงกับเรากับคนไข้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะที่สอนมาวันนี้สนุกไหมคะ?
ค่ะ